สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้า ASTRAY GOLD FRAME AMATSU HANA นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตระกูล ASTRAY ตัวที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวนี้นะฮะมันเหมาะแก่การซื้อเก็บสะสมหรือไม่นะครับมือใหม่นะครับ น่าจะประกอบได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้นะฮะมันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ก็สรุปไปตรงนี้สั้นๆก่อนเลยนะครับ ว่าตัวนี้นะฮะ เรื่องการประกอบนะครับ ถือว่ามือใหม่นะฮะลองดูได้นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ มีจุดควรระวังนิดหน่อยเท่านั้น นะฮะแต่ถ้าเกิดใครนะครับ เคยต่องานจีนมาบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าไม่ยากเลยทีเดียว เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันในคลิปดีกว่านะครับ ก่อนไปดูคลิปยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับเรามาดู Action Base กันนะครับสำหรับ Action Base ตัวนี้จะมีขานะครับตั้งมา 2 แบบนะครับ ให้เราเลือกติดตั้งนะครับ ซึ่งตัว Action Base จริงๆแล้วนะครับ มันไม่มี decal มานะครับ decal ตัวนี้จะต้อง Pre-order มานะสั่งซื้อต่างหากมานะครับ เมื่อตอนที่ผมเปิดกล่องไปก็มีเพื่อนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าทางร้านแถมมานะครับ ผมให้ข้อมูลผิดไปนะครับ จริงๆตัวนี้ต้อง Pre-order เพิ่มมาเองนะครับ พอติดไปแล้วมันก็ดูว่าฐานมันดูสวยขึ้นนะ ซึ่ง decal มันก็เป็นสีทองเงาๆนะครับ สังเกตได้จากการสะท้อนแสงเห็นไหม เงาเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง Action Base มันก็จะเป็นสไตล์ Metal Build นะครับ มีก้านยาวๆมาให้ 1 อันนะครับ แบบนี้เลยนะก็ปรับระดับนะครับได้นะครับ นะตามปกติของ Action Base นะครับ แล้วก็ขาตัวสั้นอีกชุดหนึ่ง นะครับ ก็ซึ่งชุดนี้นะครับผมคงไม่ได้ใช้แน่ๆนะเพราะมันเตี้ยไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวยาวนะฮะแบบนี้แล้วกัน เสียบลงไปเลย โอเคนะครับ Action Base ตัวนี้เดี๋ยวเอาติดตั้งที่หุ่นก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับมือของตัวนี้นะครับ จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 3 คู่กับอีก 1 ข้างนะฮะ คู่แรกก็จะเป็นแบบกำหมัดนะครับ 1 คู่นะฮะ1 คู่ด้วยกัน แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแบบ แบมือนะฮะ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแบบที่เอาไว้ถืออาวุธนะครับเอาไว้ถืออาวุธนะครับ 1 คู่ ทั้ง 3 คู่นะครับ ให้มาพร้อมหลังมือเลย นะครับ แล้วก็มือข้างขวาอีกข้างหนึ่งนะ เอาไว้ถืออาวุธเช่นกัน นะครับ มันจะคล้ายๆนะครับที่ถืออาวุธคู่นี้แหละนะแต่รู้สึกว่าองศาการจับจะแตกต่างกันเล็กน้อย นะครับ ก็อันนี้ให้เฉพาะมือขวามาข้างเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดใครไม่ชอบมือสีทองนะครับกล่องนี้มันให้แผงนะครับที่เป็นสีเทามาอีกที่เป็นมืออีกชุดหนึ่ง นะฮะแต่ว่าไม่มีหลังมือนะจะต้องเปลี่ยนจากชุดสีทองมาใส่แทนนะซึ่งผมก็เลือกที่จะใส่สีทองแล้วกัน น่าจะสวยกว่านะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับสำหรับกล่องนี้นะฮะมีอาวุธมาให้นะครับเท่าที่เห็นตรงนี้เลยนะครับอันแรกก็จะเป็นคล้ายๆดาบนะครับเป็นดาบนะ ให้มา1คู่นะครับให้มา1คู่ นะไอ้ตัวสีน้ำตาลที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้ติดตั้งตรงข้างเอวมัน นะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ตรงเอวนะครับมันจะมี รูนะครับให้เราเสียบลงไปเลย นะครับประมาณนี้ นะครับ เอาออกก่อน สำหรับตัวดาบนะครับ1คู่ซึ่งมันสามารถที่จะเอาด้ามนะครับมาประกอบกันได้ด้วยนะครับตรงนี้ ก็จะกลายเป็นอาวุธที่เป็นดาบ2ด้านนะเขาเรียกดาบอะไรวะดาบคู่นะเรียกอะไรไม่รู้ช่างมันนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ สำหรับอาวุธดาบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นกรงเล็บนะ ซึ่งมันคล้ายๆสนับมือนะครับ ก็จะมีลูกเล่นก็คือกรงเล็บนะครับที่ยื่นออกมาได้นะฮะ นี่เปิดตรงนี้นะครับดึงตรงนี้ออกมา ชักตรงสีทองนะครับยื่นออกมาได้ ซึ่งเอาไว้ติดตั้งตรงแขนนะฮะ มันไม่ได้แทนทั้งมือนะครับมันเอาไว้ติดตรงแขนมัน นะครับสำหรับกรงเล็บ1อันนะครับ ซึ่งรอยตัดตรงนี้ไม่สวยเลยเห็นไหม มันโชว์รอยตัดเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับ3จุดเลยเนี่ย โอเคนะครับ อาวุธชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นคล้ายๆหอกนะคล้ายๆหอกผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะซึ่งตัวนี้ค่อนข้างหลวมนะครับเนี่ยค่อนข้างหลวมเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ติดตั้งตรงแขนได้เช่นกันนะครับลูกเล่นก็จะมีอยู่ตรงปลายสีแดงเนี่ยนะสามารถเปิดได้นะครับ เปิดพับออกมาแบบนี้ นะน่าจะเอาไว้ตอนที่เราเก็บอาวุธติดตั้งที่แขนนะครับมันน่าจะเอาไว้พับแบบนี้แหละนะพอใช้งานมันก็เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆหอกพวก ของ พวกนักรบจีนนะหน้าตาคล้ายๆกันเลย นะครับ ตรงนี้หลวมมากเลยน่ารำคาญนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะฮะสามารถปรับระดับได้นะครับว่าเราจะให้มันสูงต่ำแค่ไหนนะครับสไลด์ได้นะฮะ อ้าว ดูดีแก้ว สำหรับหอกมันนะครับ ก็มีลูกเล่นประมาณนี้ นะ ซึ่งก็เหมือนตัว มีนะนะครับ เหมือนตัวมีนะเลย ต่อมาก็จะเป็นอาวุธที่เป็นปืน นะครับ เป็นปืน ซึ่งมันจะซ่อนดาบเอาไว้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งไอ้แหลมๆ3อันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ มันเหน็บไว้อย่างเงี้ย แล้วมันก็เหน็บแบบไม่ค่อยแน่นด้วยนะ เหน็บแบบหลวมๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ว้าย หลุดอีกแล้ว ซึ่งตรงด้านนี้นะครับ จะเป็นอาวุธดาบอีกอันหนึ่งนะฮะ ที่ซ่อนอยู่นะครับ ชักออกมานะครับ จะมีด้ามเอาไว้ถือ ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ อันนี้ สำหรับอาวุธปืนและดาบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายครับ จะเป็นดาบใหญ่นะ บิ๊กซอสนะครับ ก็จะเป็นดาบที่มีปลอกใสนะฮะ ติดตั้งทางด้านหลังหุ่นได้นะครับ ตรงนี้ ติดตรงด้านหลังตรงช่วงเอวมันนะ ติดตรงด้านหลังนะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวดาบนี่ ลูกเล่นมันไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับอาวุธพวกนี้นะ ดีเทลต่างๆก็ผมว่าธรรมดานะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแบบมากมายนะครับ สำหรับอาวุธนะครับ มีเพียงเท่านี้นะฮะ ทีนี้นะครับ เรามาดูชิ้นส่วนของตัวกันแบบใกล้ๆนะครับ เพื่อดูรายละเอียดต่างๆของมันว่าดีเทลมันสวยงามหรือเปล่า เริ่มจากตรงหัวนะฮะ ในส่วนของหัวนะครับ ผมชอบตรงที่ตามันนะฮะ ไม่ต้องติดสติกเกอร์นะ ทำสีมาแบบนี้เลยนะครับ สวยดี นะครับ ซึ่งตาเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้า แล้วก็ตรงหัวเนี่ยจะมีการติด decal นะครับ หรือสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อย นะครับ ในส่วนที่เป็นสีทองเส้นๆนี่นะ แล้วก็จุดขยับของมันนะครับ จะมีเพียงแค่ตรง ที่เป็นคล้ายๆกับตัวกาดหน้ามันเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ขยับได้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างเปราะบางนะครับ ระวังหักกันด้วยนะตรงนี้นะ ส่วนด้านหลังก็จะมีชิ้นสีทองเล็กน้อยนะครับ หล่อไหม ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครมีความสามารถนะครับ เอาสีทองมาแต้มหน่อยน่าจะสวยนะครับ ที่เป็นขีดอยู่2ขีดตรงนี้นะฮะ แต้มสีทองไป มันไม่มีสติกเกอร์หรืออะไรมาให้เราติดนะครับ สำหรับหัวมันนะฮะ ต่อไปก็เป็นช่วงลำตัวกับเอวนะครับ ผมติดกันไปแล้วนะ ก็จะมีการติด decal เพิ่มนะครับ เฉพาะตรงนี้ 2 ชิ้นเท่านั้น นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ สวยงามใช้ได้เลยนะ ผมชอบสีตรงนี้นะ มันค่อนข้างทำออกมาได้สวยดีนะครับ สีออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะ ตัดกับสีเทา นะครับ แล้วก็ตรงสีทองด้านหลังนะ เห็นรอยตัดเยอะไปนิดนึงนะผมว่า ถ้ามันเป็น underglaze ทั้งหมดน่าจะดีกว่านี้นะครับ สำหรับในช่วงของลำตัวและเอว แล้วก็ในส่วนของขานะครับ detail ตรงขานะครับ สวยงามนะครับสีทองอาราม ยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว นะ ซึ่งตรงขานะครับมันก็มีรอยตัดโชว์นะครับ หลายจุดอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยนะครับเห็นไหมเต็มเลย จริงๆสีทองนะครับมันมีแผงที่เป็น undergrade มานะครับก็จะมีบางแผงเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ รายละเอียดของขานะครับนี้เรามาดูจุดขยับของขาหน่อยนะครับตรงข้อพับมันนะฮะตรงข้อหัวเข่ามันนะครับพับได้ นะครับ นี่พับได้เยอะเลยทีเดียว นะฮะ แล้วก็ตรงข้อเท้านะครับข้อเท้านะฮะ ขยับได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่ บิดซ้ายบิดขวานะครับ กระดกไปด้านหลังนะครับด้านหน้านะฮะ แล้วก็ตรงช่วงเท้านะครับชิ้นหน้านะครับกับหลังก็ยังแยกจากกันนะครับแบบนี้ นะให้ปรับองศาได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับขานะครับ แล้วก็แขนนะครับมันจะแยกตรงหัวไหล่มานะครับซึ่งแขน ขวามันนะครับแขนขวามันก็จะเป็นหัวไหล่ที่ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับ หน้าตามันก็เป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับซึ่งตัวแขนข้างขวาเนี่ยจะเป็นเกราะนะครับหุ้มเอาไว้หมดเลย นะครับไม่ได้โชว์โครงในนะ สำหรับแขนขวานะครับ ส่วนแขนซ้ายนะฮะตรงหัวไหล่มันก็จะมี ลูกเล่นนะครับตรงปลายแดงๆเนี่ยสามารถพับได้นะฮะ พับได้ ปรับระดับองศาได้นะครับตรงนี้ นะครับแล้วชิ้นด้านหน้าตรงนี้นะฮะ สามารถบิดได้นะครับบิดได้เช่นกัน ซึ่งแขนซ้ายนะครับจะเป็นแขนที่โชว์โครงใน นะครับ มีเกราะสีขาวเล็กน้อย นะครับแขนข้างนี้จะเป็นเหมือนพวก ASTRAY Frame ทั่วไปเลย หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ รอยตัดเห็นเพียบเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับสีทองมันรอยตัดเห็นเยอะไปหน่อยนะผมว่าสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับแขนซ้ายและแขนขวา นะครับทีนี้เรามาประกอบเป็นตัวหุ่นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากเอาลำตัวมาใส่ขาก่อนเลย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวหุ่นนะฮะ ASTRAY GOLD FRAME AMATSU HANA นะครับเป็นยังไงกันบ้างสวยงามใช้ได้เลยไหม สีทองนะครับมันทำออกมาเข้ากันดีนะผมว่านะสวยงามใช้ได้เลย นะครับ ก็สำหรับตัวหุ่นนะฮะประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับสำหรับตัวหุ่นก็คือข้อเท้ามันนั่นเอง นะซึ่งข้อเท้าตัวนี้นะครับมันค่อนข้างเป็นชิ้นส่วนที่ประกอบแล้วมันค่อนข้างอ่อนแอนะครับที่ผมคิดว่านะค่อนข้างอ่อนแอไปนิดนึงเวลายืนนะครับมันชอบ ล้มนะครับเพราะข้อเท้ามันไม่แข็งแรงโดยเฉพาะตรงช่วงเท้าตรงนี้นะครับช่วงนี้อ่อนมากเลย นะ ถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่ได้คว้านเลยนะตัวเนี้ย มันนิ่มนะครับมันนิ่ม หรือคว้านวะไม่ได้คว้านดิตัวนี้ผมไม่ได้คว้านเลย นะ เท้ามันค่อนข้างไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นั่นเองเอาเบี้ยวเลยทีนี้ ยืนดีๆนั่นจะล้มอีกแล้ว นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู backpack กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ backpack มันนะครับ อันแรกเลยจะเป็นตัวที่สำหรับติดทางด้านหลังนะฮะ ก็ชิ้นนี้ไม่ได้มีจุดขยับอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีในส่วนของชิ้นสีทองตรงนี้ที่เอาไว้ติดตรงด้านหลังนะครับปรับระดับได้เล็กน้อยนะครับยกขึ้นยกลงนิดนึง นะฮะ แล้วก็ ตรงรูนะครับนี้ชิ้นสีทองตรงนี้นะครับเอาไว้ติดตั้งไอ้2ชิ้นนี้แหละนะครับมันชิ้นนี้ไม่มีอะไรมากนะชิ้นนี้ก็ขยับไม่ได้นะครับขยับไม่ได้ รายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นะ ใครที่ชอบตัดเส้นนะครับลองดูนะผมว่าน่าจะสวยขึ้นนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นที่เอาไว้ติดตั้งนะครับเพิ่มเติมเข้าไป นะซึ่งมันจะคล้ายๆของอามาสึมินะนะครับ ซึ่งลูกเล่นมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ในส่วนชิ้นสีดำตรงนี้นะครับ ตัวอามาสึมินะไม่มีนะครับมีเฉพาะตัวฮานะเท่านั้น นะจุดขยับของมันนะครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ก้านนะครับที่เอาไว้ติดกับตัว backpack ชิ้นนี้นะมันสามารถปรับระดับได้นะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะประมาณนี้เอง นะครับแล้วก็ชิ้นด้านบนเปิดได้นะครับเปิดได้ แล้วก็ชิ้นนี้ นะครับชิ้นนี้ขยับได้เช่นกันแต่มันค่อนข้างแน่นนะผมไม่อยากขยับมาก นะครับกลัวมันจะหักนะฮะเพราะแกนที่เสียบกันเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างเปราะบางนะครับเปราะบาง แล้วก็ชิ้นสีม่วงตัวนี้ก็จะขยับได้เช่นกัน นะครับ แล้วก็ชิ้นสีดำชิ้นสีแดงนะครับตรงนี้ขยับได้เล็กน้อย นะครับขยับได้เล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของชิ้นล่างทั้งหมดนะครับกับแกนนี้จะยืดกันได้นะฮะ ดึงออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะขยับได้เล็กน้อยนะครับยืดขยายชิ้นส่วนได้ นะ นี่นะครับจุดขยับของมันก็ประมาณนี้ นอกจากนั้นนะครับมันยังมี ชิ้นนะครับที่เป็นชิ้นส่วนสีม่วงตรงนี้นะครับสามารถขยับไม่ใช่ขยับสิถอดออกมานะครับมันถอดออกมาได้นะครับซึ่งเอาไว้เล่นกับตัวที่เป็นลวดนะครับที่ให้มา2เส้นตรงนี้ นะครับ คือเราต้องเอาด้านหนึ่งเสียบเข้าไปนะครับที่ตัวไอ้แหลมๆที่เราถอดมาเมื่อสักครู่นะ เสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับแล้วก็ใช้ปลายอีกด้านหนึ่ง นะครับเสียบกลับเข้าไปที่ตัว ชิ้นสีม่วงเหมือนเดิม นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ ใครชอบดัดนะครับสวยๆนะครับผมว่ามันก็โอเคดีนะ แต่ผมคิดว่ามันรุงรังว่ะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะไม่ติดตั้งมันนะผมจะเอามันออกไปเลย เสียบไอ้แหลมๆกลับเข้าไปที่เดิมดีกว่า น่าจะ work กว่านะครับ อ้าวแกะยากอีกทีนี้ ไอ้ตรงที่อยากจะแน่นนะครับก็ไม่แน่น หรืออะไรกันอีกเนี่ยแมว ไอ้ตรงที่ไม่อยากให้แน่นก็แน่นจังนะครับ สำหรับ backpack นะครับเอาติดตั้งเข้าไปเลยนะเอ๊ะผมว่าเอาอันนี้ไปติดตัวหุ่นก่อนดีกว่า นี่นะครับติดเข้าไปแล้วนะทำไมมันดูห่างๆจังวะหรือผมประกอบอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เนาะ ใส่อะไรผิดปะวะ ลองขยับเล่นดูก่อน มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะหดเข้าไปได้นะ โอเคนะครับ แบบนี้ก่อนแล้วกัน จากนั้นก็เอาไอ้ชิ้นส่วนนะครับ2ชิ้นมาติดตั้งเข้าไป ผมรู้สึกได้เลยว่ามันยืนยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าใส่ไอ้2ชิ้นนี้เข้าไป น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะฮะ เวลาใส่นะครับใส่ค่อยๆใส่นะ ชิ้นส่วนแหลมคมเยอะนะครับเวลากดพลาดเข้าไปนะครับเข้านิ้วนะฮะน่าจะได้เลือดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหหนักว่ะ อ๋อยืนอยู่เว้ยยืนอยู่เว้ย นะเอาขึ้นแท่นดีกว่า แล้วก็เรียกว่ามันยืนอยู่นะครับมันยืนได้นะพอเราใส่ backpack เข้าไปครบๆนะครับแต่เราต้องจัด balance ให้มันดีๆนะครับหมุนโชว์ตัวหน่อย ผมยังข้องใจอยู่ผมใส่ตัวนี้ถูกไหมเนี่ยมันแลอุ้ย มันดูเหมือนกับว่าชิ้นส่วนตัวนี้มัน ออกมาห่างตัวไปไหมหรือเป็นแบบนี้นะ แต่เท่าที่ดูมันก็น่าจะหุบไม่ได้แล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับสวยงามใช้ได้เลยไหม นะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดี ข้อเสียนะครับหรือการประกอบมันดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็พยายาม ยัดอาวุธเข้าไปนะครับให้มันได้เยอะๆที่สุดนะก็จะมีนะครับอาวุธที่เป็นเหมือนหอกมันเนี่ยนะผมไม่ได้ติดตั้งไปนะครับเพราะมันเต็มมือหมดแล้ว ไม่รู้จะใส่ยังไงแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวปอกดาบ นะครับปอกดาบตัวนี้นะครับใส่เข้าไปไม่ได้นะถ้าเราติดตั้ง Action Base นะครับเพราะว่าเดือยด้านหลังเนี่ยนะครับ เดือยด้านหลังสีดำเนี่ยนะมันต้องไปติด นะครับเอาไว้ตรงที่ จุดเชื่อมต่อกับ Action Base มันตรงนี้นะครับด้านหลังมันนะจุดเนี้ยมันเลยใส่ปลอกเข้าไปไม่ได้นะครับ ทีนี้นะเรามาคุยกันถึงเรื่องการประกอบตัวนี้นะครับ ซึ่งการประกอบตัวนี้นะ ก็ ค่อนข้าง ไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ นะครับมีจุดประกบไม่สนิทเยอะนะครับแล้วก็ตรงที่เป็นชิ้นส่วนสีทองเนี่ยเรียกว่าจะต้องขูดนะครับขูดตรงที่มันเคลือบสีทองออกทั้งหมดนะในส่วนที่เป็นเดือยเสียบกันนะครับเพราะมันจะทำให้เสียบไม่ได้นะครับเสียบไม่สนิทนะครับทำให้ฟิตมากไปก็มีนะเพราะฉะนั้นนะครับตรงจุดสีทองเนี่ย เรียกว่าผมขูดออก เกือบนะต้องบอกว่าเกือบทุกจุด นะฮะถ้าเกิดคน ถ้าเกิดใครที่กำลังจะประกอบนะ ตรงจุดสีทองนะครับผมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะกดเข้าไปนะคุณลองมาประกบกันดูเบาๆก่อน นะครับถ้ามันออกแรงเล็กน้อยแล้วมันเข้ามันก็จะเข้าเลยแต่ถ้ามันออกแรงเล็กน้อยแล้วมันไม่เข้านะครับให้เราขูดไปเลย นะเพราะผมกลัวว่าบางจุดเนี่ย มันขูดสีทองออกไปนะครับมันจะประกบกันได้หลวมเกินไปนะเพราะฉะนั้นนะครับมันไม่ใช่ทุกจุดนะมันแค่บางจุดนะครับส่วนชิ้นสีทองที่เสียบกับสีขาวนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะค่อนข้างเสียบได้ เกือบทุกจุดเช่นกันแต่ก็ยังมีจุดที่ต้องคว้านนะฮะบางจุดเท่านั้น นะครับแล้วก็ ถ้าใครเคยประกอบนะครับตัว มีนะเนี่ยนะ ก็ เรียกว่าสีทองตัวนั้นน่ะ มันจะคล้ายๆตัวนี้นะครับในเรื่องของจุดประกบนะ แต่สิ่งที่ผมคิดว่านะครับตัวมีนะนะฮะสวยกว่าในเรื่องของสีทองนะครับตรงที่ว่าตัวมีนะนั้น มีสีทองที่เป็นแยกเฉดมาส่วนตัวนี้นะฮะสีทองจะเป็นเฉดเดียวทั้งหมดเลย นะครับผมว่า detail ตัว ดำอะ ในเรื่องของแผงสีทองอะดีกว่า นะครับ แล้วก็เนื้อพลาสติกนะฮะสีขาวนะครับที่มากับตัวเนี้ยนะฮะเป็นเนื้อพลาสติกแบบด้านๆถ้าเราดูกันแบบส่องใกล้ๆนะครับเราจะเห็นเนื้อพลาสติกที่บางจุดเนี่ยที่สีขาวด้านมันเคลือบมาไม่ทั่วก็มีนะ มันจะออกเป็นแบบ คล้ายๆกับเป็นด่างๆเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าไม่สังเกตจริงๆมันก็ไม่เห็น แต่ถ้าเกิดเรามองภาพรวมไกลๆแบบเนี้ยเราก็จะดูสวยงามดีแต่พอเรามาส่องใกล้ๆเนี่ย นะครับเราจะเห็นจุดแตกต่างนะครับจุดด่างๆเล็กน้อยเท่านั้น นะ และในส่วนรูปลักษณ์นะครับภายนอกทั้งหมดของตัวนี้นะฮะ ที่เป็นตัวหุ่นนะครับมันก็จะเหมือนตัว มีนะเกือบทุกจุดเลยนะครับมีความแตกต่างกันที่ตรงหัวนะครับชิ้นหัวนะครับชิ้นนี้ นะตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตรงหัวไหล่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นแบ็คแพ็คชิ้นนี้นะครับจะมีชิ้นดำๆเพิ่มขึ้นมานะฮะถ้าเราดูดีๆนะครับสังเกตดีๆนะอันนี้ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ไอชิ้นดำๆเนี่ยมันจะทำเป็นเหมือนหัวมังกรหรือเปล่า นะฮะ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนหัวมังกรนะครับมีตานะครับตรงนี้เป็นส่วนหัวตรงนี้เป็นส่วนปากประมาณนี้ นะอันนี้ไม่รู้ผมมโนไปเองหรือเปล่านะ <laughs> ฮะ ซึ่งมันแตกต่างจากตัวดำนะ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่เคยประกอบตัวดำมีตัวดำอยู่แล้วก็คือ ตัวมีนะนะ เอาตัวนี้ไปยืนคู่นะผมว่าเท่ดีนะครับถ้าถามผมว่าจุดไหนที่ต้องระวังนะครับเรียกว่าตัวเนี้ยนะฮะมันก็ต้องระวังทุกจุดแหละนะครับในเรื่องของจุดประกบนะมันไม่ค่อยที่จะพอดีกัน นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่ขาวบางชิ้นก็ประกบไม่สนิทนะฮะประกบกันไม่สนิท อาจจะต้องมีการเหลาเล็กน้อยนะครับหรือไม่ก็ใช้ วัสลีนช่วยในการประกบนะแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้วัสลีนเลย นะครับผมก็ค่อยๆค่อยๆกดมันไปอันไหนกดไม่เข้าก็อย่าไปฝืนมันค่อยๆเอาออกมาปาดมาคว้านเล็กน้อยพอแล้วก็สำหรับตัวนี้นะฮะในเรื่องของ decal นะผมคิดว่านะ decal ที่มันให้มานะครับ มันไม่ค่อยดีนะไอชิ้นเส้นทองๆที่ติดอยู่ตรงเนี้ยนะสังเกตดูนะครับหายไป1ชิ้นแล้วนะครับตรงนี้ ชิ้นหน้าตาแบบเนี้ยนะหายไปแล้ว1ชิ้นคือผมจับประกอบอยู่แล้วมันก็ติดคามือออกมาเลยนะครับ เนี่ยซึ่งมันติดคามือออกมาเลยแล้วมันก็กลับไปติดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับเรียกว่า decal ที่มันให้มาน่ะไม่ค่อยโอเคเลยไม่ work เลยนะครับถ้าใครชอบติด decal นะผมแนะนำให้ไปซื้อ decal ที่มันขายแยกต่างหากมาดีกว่าของยี่ห้ออะไรนะสักอย่างเนี่ยนะครับ อันนั้นน่าจะ work กว่านี้นะสรุปว่านะครับตัวนี้นะฮะข้อเสียของมันนะผมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่งานจีนมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องการประกอบไม่สนิทมีปัญหาเล็กน้อยแต่มันไม่ได้ประกอบยากจนเกินไป ถ้าเกิดถามว่ามือใหม่ประกอบได้ไหมผมคิดว่า ถ้าเคยผ่านงานจีนมาสักตัว2ตัวผมว่าน่าจะประกอบตัวนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดจะให้แนะนำสำหรับคนที่ชอบทำสีนะผมว่าตัวนี้นะเอาไปทำสีขาวใหม่น่าจะสวยกว่านะ พ่นเป็นสีขาวแล้วพ่นด้านเองผมว่าน่าจะสวยกว่านี้ แล้วก็ชิ้น ที่เป็นสีบรอนซ์นะครับมีมาเล็กน้อยตรงเนี้ยนะครับถ้าไปทำสีใหม่ให้เป็นสีเหล็กทั้งหมดเลยผมว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะตัวนี้นะ ก็สำหรับคนที่ทำสีไม่เป็นผมว่าสีเดิมๆมันก็โอเคดีใช้ได้อยู่แล้วนะแล้วก็จุดข้อเสียอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหานะครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาดิเป็นสิ่งที่ผมมองว่าไม่สวยดีกว่าก็คือแผงสีทองนะครับซึ่งมันไม่ค่อยเป็น undergrade ทั้งหมดนะ มันเป็นมาแค่บางแผงเท่านั้นนะครับเรียกว่าบางจุดเท่านั้นดีกว่า นะครับส่วนมากก็จะเป็น จุดที่เราเห็นชัดเจนเลยนะครับพวกเป็นโครงตรงแขนอย่างเงี้ยนะครับเห็นรอยตัดชัดเจนเลย ตรงนี้ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องจุดขยับสำหรับตัวนี้นะผมมองว่า จุดขยับมันก็ ปกติทั่วไปนะครับเหมือน Mark Skate ทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่มันแตกต่างนะครับไม่ค่อยมีจุด ที่ตรงไหนที่มันขยับยากอะไรเลยนะ ก็สำหรับส่วนตัวผมมองว่าตัวนี้นะครับกับราคาแค่พันต้นๆเนี่ยนะครับพันต้นๆนะแล้วแต่ร้านนะครับผมว่างานระดับนี้กับราคานี้ผมว่าโอเคนะครับเหมาะสมใช้ได้เลย แล้วถ้าเกิดใครนะครับที่มีตัวสีดำอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดตัวสีขาวตัวนี้นะเอาไปวางคู่กัน นะครับรับรองว่าเฟี้ยวแน่นอน นะฮะก็สำหรับการรีวิววันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ยังไงนะครับถ้าเกิดผมรีวิวไม่ครบอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ก็ถ้าหากชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanด้วยนะฮะคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ